ค่ะทีนี้เรามาดูกันต่อไปนะคะว่า คนที่เกิดปีมะโรงนะคะภายในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ มาลุ้นกับพี่จิ๋วนะคะว่าดวงชะตาของท่านนะคะภาพโดยรวมจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงทุกๆท่านนะคะในเรื่องของการงานการเรียนการศึกษาความรักนะคะการลงทุนสุขภาพนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะเพราะว่ามีไพ่เดอะซันนะคะปิดท้ายเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ท่านใดที่กำลังรอในเรื่องของการเงินการทองนะคะในเรื่องด้านต่างๆอยู่เนี่ยถือว่ามีความสำเร็จนะคะมีข่าวดีรออยู่นะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ทำงานอยู่เนี่ยค่ะก็คือว่ามีโอกาสที่ได้ขยับขยายงานนะคะไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายถือว่านะคะเป็นอะไรอยู่ก็จะหายดีนะคะจะเจอหมอดียาดีจะดีขึ้นนะคะ ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยทั้งการงานการเงินการเรียนการศึกษาความรักสุขภาพนะคะการลงทุนทุกอย่างเนี่ย ทุกๆเรื่องทุกๆด้านของท่านเนี่ยถือว่าดีมากๆนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงเลยนะคะทุกๆด้านเลยนะคะ ค่ะก็ขอให้ท่านที่เกิดปีมะโรงทุกๆท่านนะคะโชคดีมีความสุขสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ ถ้าท่านใดนะคะชอบใจคลิปนี้เนี่ยฝากกดหัวใจคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดถูกใจนะคะและที่สำคัญกดแชร์ให้พี่จิ๋วด้วยนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะพี่จิ๋วมาโดยตลอดนะคะขอให้โชคดีมีสุขทุกๆท่านทุกๆคนค่ะ